สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศแย่มากเลยค่ะ ฝนตกแล้วก็ถนนลื่น หิมะละลายเกือบหมดแล้ว แต่ว่าวันนี้ทั้งฝนทั้งหิมะนิดๆ ออกจะแฉะๆหน่อยค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ อากาศแย่ พอดีเด็กน้อยมากินเบิ่งเพิ่นเด้อเพิ่นซดน้ำก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว่า รูเบนครับ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ
แซ่บไหม
อ๋อ <laughs> นำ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 
ทำดีๆอย่าทำ
อีกรูเบนครับแซ่บหลายบ่ครับ โอ้ยเสียงสดเด้อความอร่อยเนี่ยนะ โอ้โห นำนำอร่อยไหมครับ เอามันฮ้อนเตะเอาให้มาม่าเป่าให้เร็ว
โอ้ไม่ห่อนดอกเย็นแล้วลมแรง
Nee, kom los.
เป่าก่อนเร็วพ่วงพ่วง โอ้ยเสียงสดเลยครับ
<laughs> ทิปเซ็ตหมด โอ้โอ้พลังกินกินเสียงกินเสียงดัง
สดแห้ง
อืม
Oh yes.
กินเนื้อด้วยอ้ามน้ำน้ำ
เนื้อด้วยนะ ไม่ใช่
โอ้เอาให้เข้าปากด้วยลูก มีการ
โอ้โอ้ระวังระวัง
นี่เด้อลูกฝรั่งเพิ่นสดน้ำมันแสบเนาะแสบยังแห้งสดดัง
เอาน้ำด้วย
I will record this, okay?
ซูดว่า ซั่น
โอเค
อะไรนะ It's okay
เดี๋ยว ฮาริสโอเค
โอ้ย yummy
Nej.
เอาไม่ yummy เหรอลูก
Nej, jag vill ha leka bara.
โอ้ยวินแหลกแกบาได้พอแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ
อ่ะแม่ซ้อนให้
เอา
แม่ช่วย
สดอีกรอบ สุดสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับยังไง
สวัสดีอุ๊ย
หนูสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนให้ตาหน่อยตาใหญ่
มีทั้งสองเสียงมีทั้งสองตา
Acting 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 เสื้อนี่น้อยแล้วได้เนี่ย เสื้อใครจะน้อยแล้วเนี่ย ไปเลยทำก๋วยเตี๋ยวกินกันค่ะ
อะไรว่าไปนั่งโซฟา
เอา
นั่งเนี่ยว่างแล้ว
ว่างบ้างใดล่ะ
เนี่ยกันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วด้านเนี้ยกินน้อยจัง
เอาอีกไหมแดเนียนแม่
อันนี้จ้า
มันอิ่มเร็วมันอิ่มเร็วมันย่อยเร็วนะ
เดี๋ยวหิวอีกนะ
เออก๋วยเตี๋ยวนี่กินได้เบิดมือแล้วค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
จะได้ห้ามถ่ายตัวเอง
อยู่เมืองนอกก็ทำกินได้
เอาเรื่องใส่ต้นหอม ใส่ใบหอมบอกใส่อยู่นี่ไงค่ะ
อ่ะกินอ่ะกินมันแซ่บบ่
เป็น แซ่บโมกแซ่บที่สุด
แซ่บที่สุดในสามโลกทำเองกินเองเป็นยังไงบ่
เออสามีบอก คนอื่นทำอร่อยกว่าเมียเอาคิดเบิ่ง <laughs> รอบนั้นไม่มีตับไงมันเลยไม่อร่อย มันหวานตับนะ
โทษตับ
โทษตับเกี่ยวกันไหม
<laughs> ไม่เกี่ยวกันเลยนะเนี่ย
เวลาทำเตี๋ยวต้องให้
อ่ะกินดิอ่ะกิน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 เบิ้ง
เวลาทำเตี๋ยวต้องให้พี่วางมาทำให้นะคะ
ปวดพี่ปอมก็ได้
ผมว่าอร่อย
พี่ปอมก็ได้
ดูสภาพถ้วยที่สองนะคะ
<laughs> ความสภาพถ้วยที่สองคือ
แซ่บคือเกา
เยอะกว่าเดิม
หล่นถ้วยแร
เสมอ
<laughs> ล้น
ก
ต้นเสมอปลายเอา
ถ้วย แซ่บหลาย
ไม่ค่ะหนูไม่ชอบอันนี้
อ๋อเอาไว้นั่นแหละ
กินปลาเหรอ
หนูไม่ชอบเหรอหนูโยนมาให้ป้าก็ได้ลูก มิลลี่ไม่ชอบกินปลาเส้น
เส้นมันต้องเย็นตาโฟเนาะอืม
หนูไม่มักปลาเส้นหนูมักอะไรลูกมิลลี่มักอะไรคะ
มักอย่าง
มักอีหยัง
ลูกชิ้น
กินอย่าง
ลูกชิ้นธรรมดา
กินลูกชิ้น มักลูกชิ้น อันนี้ปลาเส้นหนูไม่ชอบเหรอคะ
ชอบ
ไม่ชอบ
ซึมๆเนาะ
ไม่ซึมหรอกหนู
ปากแดง
ตื่นเนาะ
ตื่น
<laughs> ยังบ่เสื่อง <laughs> หนู
แต่ห้องเพลงกันอยู่ห้องน้ำเที่ยงคืนเหรอ ผัวบอกไปเบิ้งลูกนะ
เกิดที่นี่โตที่นี่หนูก็ชอบกินอาหารไทยนะคะใช่ไหมลูก
ถ้าเธอบอกบะเล่งนะตีหนึ่งสิพากันนอนบ่
หนูเกิดที่นี่โตที่นี่หนูก็ชอบกินอาหารไทยเนาะ
หนูกินปลาร้าไหมคะลูก
หนูกินส้มตำไหม
กินค่ะ
กินทำไมผิดนะ
กินส้มตำไม่เผ็ด
ข้าวหลังต้องให้มิลลี่ตำส้มตำให้กินมั่งละ
หอมช้าก็ตำส้มตำเองเนาะ มีช่วงหนึ่งติดปลาร้าส้มตำ ส้มตำปลาร้านะเดี๋ยวนี้บ่เอาแล้วเป็นพักๆ
เอา ปาดคอยนึกว่าคอยเปิดอันคอยบ่ได้เปิดสัว
โอ้สู ดีแล้ว
ไม่ได้เปิดกล้อง
ไม่ได้เปิดอย่างต่อ2 นาทีแล้ว
ไม่มันก่อนหน้านั้น
ทำหน้าตาไม่อร่อยแต่ละเอตติงมันไม่มาแล้วไง
ไม่เป็นไร หน้าตา นี่จานที่สองแล้วนะคะ
แซ่บหลายแซ่บนัว
แค่ไม่มีผักแกล้มแค่นั้นเองค่ะ
หมายถึงถั่วงอกเหรอ
ไม่ถึงโหระพาอะไรพวกนี้ไป หลังจากเราที่ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะมาต้ม รวมมิตรนะคะ ขนมรวมมิตรซึ่ง ซื้อมาจาก ร้านเอเชียนะคะ นี่ค่ะที่เราซื้อมาเป็นสำเร็จเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มาต้มใส่ ต้มให้สุก มันก็จะมี3สีให้นะคะ ซึ่ง เขาจะมีเส้น มีเส้น มีสาคู มีสาคู อย่างนี้นะคะ แล้วต้มรวมกันไปเลย ถ้าอยากกินของหวานเราก็ต้องมาทำอย่างนี้กินกันนะคะ เพราะมัน หาซื้อของสดไม่ได้ ถ้าทำเองก็จะยุ่งยากนิดนึง กินพอประทังชีวิตนะคะ มันจะมีกะทิผง แล้วก็ อันนั้นแห้งนะคะ ขนุนแห้ง เดี๋ยวเรารอเส้นเสร็จก่อน เดี๋ยวเราค่อย มาละลายกะทิแล้วก็ใส่ตัวนี้นะคะ เราก็ต้องคนมันหน่อยนะคะ เพื่อที่จะมันจะได้ไม่ติดหม้อนะคะ แล้วมันจะได้ไม่ติดกันด้วย ต้มก็ประมาณ10นาทีนะคะ ใ
หอมตลอด เอามากินเดี๋ยวคะ อิ่ม อ๋อ ไม่จะกินอัน
แน่นอยู่
เกาเหลาอีก เกาเหลา หอมมาก
หอบอาหารนะคะก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆอัน
อันนี้ค่อย คอฟฟี่เมทค่อยหอกเที่ยวกาแฟ
มากินแล้วก็บ่ว่าเด้หอบห่อกลับบ้านพร้อมนะคะไปมาซอยงานบุญนะคะ
หอกลับบ้านนะ มาซอยนั่นหมุน
มาซอยงานบุญกลับบ้านแล้วจ้าขอบคุณนะคะ
นี่มันอยู่บนมือมาทำความทำสวยอีกนะ
<laughs> ไปเลยเด้อจ้าที่หิมะเยอะแยะเลยนะคะ ดูบรรยากาศตอนนี้คือ หิมะเต็มรถเลย เอารอยสตาร์ทบีแล้วเหรอ โอ้ต้องอุ้ยหิมะตก ไปขึ้นรถไปลูกปะโอเค Vi snakkes อะไรนะ หิมะเยอะมากเลยค่ะตอนนี้ ชีวิตอันอยู่เมืองนอกเด้อจ้ะ ขับรถก็ต้องมากวาดหิมะออกเต็มอึกลึกอยู่ โอ้มี snø nå. Nei, sitter ikke fast. หิมะเยอะเลยลูก หิมะเยอะเซเรรูเบน หิมะเยอะมาก หิมะเยอะมากลูก หิมะ เอาหิมะเยอะมากเลย เซหิมะ หิมะเยอะมากดู หิมะเยอะมาก
Ja.
เยอะขนาดไหนหิมะอ๋อต้องมาขูดหิมะก่อนนะคะ
คือฝนเลย อันนี้แค่6 โมงเย็นนะเนี่ย ดูสิหิมะตก ตกแรงด้วย
หิมะแบบ
เกือบไม่เห็นทางเลยค่ะ นี่แค่6 โมง โมงเย็น
งงบอก
6 โมงเย็นพอดี ดูสิ ตายแล้ว มืดเลยค่ะ รถขับช้าช้า
แน่บ่เห็นอีก
ขับรถลำบากมากเลยช้าอย่างเงี้ย
ใช่
รถมันส่ายเพราะว่า มันเป็นวันอาทิตย์ด้วยรถเกรดหิมะเขาไม่ทำงานไง
เขาไม่มาเกรดถนน ที่จริงถ้ามันเยอะๆอย่างนี้เขาต้องเกรดนะ
ต้องเกรดเดี๋ยวรอสักพักนึงแต่ไม่ใช่ตอนนี้ไงว่า5 ทุ่มขึ้นไปเที่ยงคืนอะไรเงี้ยเขา
เพราะว่ามันหิมะเยอะแล้วมันวิ่งยาก
อืม หิมะตกหนักเลย
โอ้โห ดูสิ ไปแป๊บเดียวกลับมาบ้านหิมะเต็มบ้านเลย ฮะ
ดูบ้างแล้ว
เป็นยังไงมั่งลูก มาลูกมาเร็ว
ไป โอ้ย
เร็ว หิมะเต็มบ้านเราเลยเนี่ย
โอ้โห หนูขึ้นไป
หิมะ ตายแล้ว โอ้ตอนนี้หิมะตกเอ้าไม่ได้ปิดประตู เดี๋ยวนะคะ หิมะเยอะมากตอนนี้ หิมะ โอ้ ตกมืดฟ้ามัวดินเลยค่ะคือฝนตกนี่แล้ว ข้าวเดียวเนี่ยค่ะ เบิ่งเด้อ หิมะข้าวเดียวเนี่ย ครึ่งหนึ่งเลยค่ะ โอ้ย คักขนาดเด้อหิมะจ้ะ หิมะหลายกระดอ โอ้ย ปาด หิมะเยอะมากค่ะตอนนี้ ขาวไปหมดเลย แป๊บเดียวนะคะภายในชั่วโมงหนึ่งนะคะ หิมะเต็ม ชั่วโมงหนึ่ง โอ้ยกำลังหล่นพอดี ป้า หิมะหล่น โอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> นี่ค่ะ แป๊บหนึ่งหิมะเต็ม หิมะเต็มเลยค่ะ เบิง ข้าวเดียวนะคะออกจากบ้านบ่หอดนาที หิมะเต็มมึงลึงเต็มผมเลยค่ะ